อรุณสวัสดิ์นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีข่าวอะไรดีๆบ้างนะครับ D B บี ดี เอ็ม เอฟ นะครับ เอ็ม เอส นะครับ ราคาเป้าหมาย ยี่สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวเราดูสิ เซ็ตวันนี้มีโอกาสแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะครับ Time Frame Day ครับ เมื่อวานเขาก็บวกไป สิบห้าจุดสามหนึ่ง จุดครับ B D M S อ๋อ ก็ลงมาถึงจุดต่ำสุดแล้ว ก็มีโอกาสกลับตัวนะครับ หลังจากหมอเสิร์ชหมอประเสริฐเจ้าของ บี ดี เอ็ม เอฟ นะครับ เกือบจะเทค บี เอช นะครับ ได้ก็ทำให้ราคาหุ้นดูดีขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับ บี ดี เอ็ม เอฟ นะครับ เอ็ม เอส นะครับ เอส เอส ฉะนั้นก็ก็ราคายังต่ำกว่าราคาเป้าหมายเยอะนะครับ ยกเว้น ยู โอ บี เนี่ยเป้าหมาย ยี่สิบ บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท ก็ตัวนี้เก็งกำไรเก็งกำไรได้นะครับ ถ้าราคาปิดบวกปิดอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าเขาเปิดมาบวกขึ้นมาสูงจากตามกระแสของ SET นะ SET พาขึ้นเขาก็ขึ้นนะ น่าสนใจนะครับโอมาก็ยังทวิตแนวนี้นะ ความรู้ทั่วไป สหรัฐมอบหน้ากากให้ไทยเนี่ย สุดยอดนะ ก็ เป็นความรู้ ไทยแอร์เอเชียหยุดบินชั่วคราวครับสามเส้นทาง เข้าออกไทยจีนฮ่องกงมาเก๊า เพราะไม่งั้นก็ต้องพาลูกเรือกัดกักตัวกักกันตัวกันนานนะเพราะฉะนั้นก็ ถูกต้องแล้วนะ แอร์เอเชีย แอร์เอเชียนี่ เกี่ยวกันหรือเปล่านะแอร์เอเชีย ราคา มีคำสั่งซื้อมาแล้ว ราคากำลังจะกลับตัว ก็ถือโอกาสซื้อไว้ที่ราคาต่ำสุดนะน่าจะประมาณนี้นะราคาต่ำสุดน่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะ ซึ่งมันเลยไปแล้วนะ กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีและคนอัปปีก็ไม่สิ้นเหมือนกันเพราะมันอยู่คู่กันนะครับธรรมะ ก่อนนอน โอเคนะครับ E-Service Provider Award สองปีซ้อนนะ คุณ พันธวิทย์พันธวณิชนะ ขอบคุณ ทวิตเตอร์ ประชาชาติธุรกิจ เลื่อนประชุมนะครับไม่มีการกักตัวนะครับกสทช.คนไทยก็ใส่หน้ากากกันเกือบหมดทุกคนนะ หุ้นเด่นกราฟนะครับราคาเป้าหมายเจ็ดสิบเจ็ดบาทเอาดูกราฟหน่อยฮะ ขอบคุณ K-Bank Security ครับ ราคาเป้าหมายเจ็ดสิบเจ็ดบาทแต่ตอนนี้ Time Frame Day ที่หกสิบแปดบาทครับ Time Frame Week ก็มีช่วง ให้เห็นนะสองร้อยกับ หนึ่งร้อย ห้าสิบกว่า Time Frame Month กับ Time Frame Quarter นะครับ Quarter นี่ก็ยังดูดีมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับแต่ก็ขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วนะตรงนี้ สองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า นี่ก็ขึ้นไปที่สองร้อยเกือบสองร้อยนะ ประเด็นก็คือทำกำไรได้นะส่งซื้อขึ้นขายนะครับผม ลงที่จุดต่ำสุดเราเข้าซื้อแล้วขายที่จุด มีกำไรนะครับที่เราพึงพอใจนี่คือนโยบายของ ของกับผมเอง ลงซื้อขึ้นขายนะครับช่วงนี้ถือเงินสดมาให้เยอะที่สุดนะครับ ก็ดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ จับตาทำกระตุ้นมาตรกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ทำก็ออกมาทวีต ทำให้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์กลับมาบวกได้นะครับแล้วก็ ลักษณะของ น้ำมันก็กลับมาบวกเหมือนกันนะ ราคา ทองคำล่มลงนะทองคำโคเมกลง ทองก็ขึ้นไอ้ทองคำลงน้ำมันก็ขึ้นนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ดูว่า ตลาด ประเทศไทยก็จะสดใสนะครับอันนี้เป็นดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะขึ้นมาเกือบแปดร้อยจุดนะ ส่วน ดาวโจนส์ก็ขึ้นไปพันพันกว่าจุดนะ มีอะไรเกี่ยวกับหงเหี่ยวโอเคเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ หงชนะอีกสองแมตช์ก็ได้เป็นแชมป์นะครับ ก้าวใหม่ของ ซี พี ไม่เป็นไรขอบคุณนะประชาชาติ ก็ประกาศเงินคืนให้กับนักท่องเที่ยวกรณีไม่สามารถเดินทางได้นะครับ ซี พี เอฟ ดูสิ ซี พี เอฟ เป็นยังไง เราก็หาทำกำไรจากข่าวนี่นะ เอาข่าวแล้วก็เอามาดูว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับ Time Frame Day มีคำสั่งขายนะครับ Week ก็ยังมีคำสั่งขายนะครับ เจริญโภคภัณฑ์ ก็ ดูแล้วเราก็ น่าจะทำกำไรได้นะถ้าเขาลงมาเยอะแบบ เล็งเขากว้างอย่างวันนี้นะ ลงมา ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ แล้วขึ้นมาที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะถือว่า ถ้าเราซื้อได้ที่ ยี่สิบสอง เราขายที่ ยี่สิบหก วันเดียวเราก็กำไรเหลือเฟือแล้วฮะ ใช่ไหมครับ นี่คือวิธีการ ซื้อ ลงซื้อขึ้นขายนะครับ ต้องทำให้ได้นะครับเข้าให้ทันออกให้เป็นนะครับ หลักเกณฑ์อยู่แค่นี้นะ ดูข่าว แล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วก็ลงมือทำนะครับแค่นั้นเองนะ เราจะเล่นอยู่พวกนี้เพราะว่าเขาจะมีวอลลุ่มนะวอลลุ่มที่สำคัญนะ เพราะว่าวอลลุ่มมันคือตัวที่บอกบอกว่าหุ้นนั้นอยู่ใน โอกาสมีโอกาสให้เราเข้าไปทำกำไรนะครับ นะฮะ วอลลุ่มนี้สำคัญมากนะครับ นี่ฮะวอลลุ่ม พวกนี้ก็จะเป็นการซื้อขายธรรมดาเล็กๆเห็นไหมฮะก็ไม่เท่าไหร่ วอลลุ่มหนาแน่นต้องดูตัวอย่างตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะวอลลุ่มสามร้อยกว่าล้านซื้อไปหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ หุ้น ห้า ดาวเด่นนะครับหมายความว่าหุ้น ที่มี การนิยมซื้อขายมากที่สุดของเมื่อวานนี้นะเป็นตัวท็อปตัวที่หนึ่งเลยนะ พี ที ที ซื้อขายมากที่สุดนะ ก็เราทำกำไรจากตัวนี้ได้ใช่ไหมครับเห็นไหมว่าทำกำไรยังไงก็คือ ซื้อที่ยี่สิบแปด ขาย ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ กำไรแล้ว แต่เราต้องหาจังหวะเข้าจังหวะออกให้เป็นนะครับ เวลาเวลาที่เด่นในการเล่นหุ้นเวลาสำคัญนะ สิบโมงเช้า หุ้นจะ สิบโมงเช้านี่เปิดตลาดมาใช่ไหมครับส่วนราคาจะขึ้นจะลงอยู่ที่ สิบโมงยี่สิบนะ สิบโมงยี่สิบ จะเป็นตัวการเปลี่ยนแปลงของราคา แล้วก็เวลา ห้าโมงเช้านะจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีราคาเปลี่ยนแปลง จะขึ้นก็ขึ้นตรงนี้ตอน ห้าโมงนะครับ ห้าโมงเช้า จุดแรกจะเป็นจุดสตาร์ทก่อนก็คือ สี่โมงยี่สิบนะครับ ถ้า สี่โมงยี่สิบ ผ่านไปก็ต้องรอ ห้าโมงนะครับ อันนี้ช่วงเช้านะครับ ส่วนช่วงบ่ายนี้ก็ใจเย็นเดี๋ยวผมจะบอกที่หลัง ติดตามกันต่อไปนะครับ ช่วงเวลาดีๆนะครับ หมอลำปิดเทอมใหญ่ ซ้อมไล่เผด็จการว้าสุดยอด กกต.หลังจากได้เงินเดือนขึ้นก็มีมติเอาผิดกกต.ไอ้ธนากธนาธรคดีหุ้นวีลักษณ์นะครับ โทษหนักติดคุกสิบปี ประเด็นก็คือว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะครับ แต่ถ้าคุณยังจ้องจองเวรกันอยู่ กรรมเวรนั้นก็จะติดตามกลับไปย้อนหาตัวคุณเองนะครับ โนมุระบอกว่าลงทุนอย่างไรเมื่อราคาน้ำมันผันผวนนะครับ อันนี้เราก็ไม่มีปัญหาฮะ ราคาน้ำมันก็กำลังกลับมานะครับ เพราะว่ามีการเจรจากันอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็กลับขึ้นมา ทำเตรียมจัดยาแรงอุ้มเศรษฐกิจบรรเทาพิษโควิด สิบเก้า ก็เป็นจังหวะที่ดีนะ เพราะว่าเศรษฐกิจซบเซานะครับ เขาเรียกอะไรนะ รัฐบาลก็มีโอกาสอ้างได้นะครับ ว่าเศรษฐกิจซบเซาจาก เชื้อไวรัส เอา ไวรัสโควิดเป็นตัวนำก่อนนะ ถ้าถ้าจะฉลาดนะ ก็บอกว่าโอ้เศรษฐกิจแย่เพราะว่าโควิดทุกคนต่างล้ม ระเนระนาดเพราะโควิด นี่แค่นี้ก็เข้าทางรัฐบาลเรียบร้อย ก็เป็นข้ออ้างเรียบร้อยเนี่ย อันนี้รัฐบาลสบายใจได้นะครับ ก็อยู่ที่แก้ไขฝั่งตัวเองนะครับ ฝั่งของรัฐบาลก็เห็น เพราะว่ารัฐบาลเคยบอกว่า คือมีแต่ คนเร็วๆเป็นสสอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ก็หันกลับมาดูฝั่งตัวเองว่ามีใครดูเร็วๆบ้าง ใครดูเร็วๆก็ตัดออกไปนะครับ อันนี้คือรัฐบาล ใครดูเร็วๆบ้างของฝั่งตัวเอง และไม่ให้เกิดคำครหาว่า รักษาคน เลวไว้ ใช้งานหรืออะไรพวกนี้ จนกลายเป็นรัฐบาลที่ดูเหมือนจะ ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดออกไป ไม่ใช่ว่า ตอนที่ยังเป็น เป็นทหารก็บอกว่าเออสสไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ เราไม่เล่นแน่นอนการเมืองแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับคำมาเล่นการเมืองพอกลับคำมาเล่นการเมืองเสร็จก็บอกว่า เออ จะเปลี่ยนแปลงอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่เอานักการเมืองที่ย่ำแย่แต่ประเด็นคือ วันนี้มีนักการเมืองที่ดูดูแย่ๆก็มี คุณ คุณปวีอะไรสักอย่างปลีอะไรสักอย่างแล้วก็ เป็นสุภาพสตรีที่ ไม่น่า ผมจะพูดไม่หมดว่าเป็นใครนะท่านตัดใจได้แล้วก็ มีนักการเมืองคนนู้นคนนี้ค้ายาค้าบอกค้าแป้งอะไรพวกนี้ก็ ถ้ารัฐบาลบริสุทธิ์ใจจริงๆต้องไม่มีคนพวกนี้อยู่ใน องค์กรนะ ตัวเองต้องสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดนะครับ โดยเฉพาะนักการเมืองที่ อดีตนักการเมืองอดีตก่อน คือก่อนที่จะเป็นนักการเมืองต้องไม่เคยยืมนาฬิกาเพื่อนใช้นะ อันนี้ประเด็นสำคัญ ทำบุญทำทานไปแจกพื้นที่แจก อะไรก็มันไม่สำคัญเท่ากับ ยืมนาฬิกาแล้วก็บอกว่า ไม่มีอะไร แล้วก็ยังหน้าด้านกันต่อไป นะครับ ก็ในเมื่อทุกคนรอบตัวคุณดูย่ำแย่ คุณจะดูสะอาดไปได้ยังไงถูกต้องไหมครับ ขอบคุณ ข่าวจากไทยรัฐ ด้วยนะฮะ โอเคเราเข้าเรื่อง สาระของเราคือการทำเงินนะฮะ วันนี้เราจะสแกนอะไรดีนะ ก็ยังคงเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้มีเล้งกว้างนะครับ อันนี้เขาบอกบอกราคาจะลงเยอะนะแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มจะกลับตัวมาแล้วนะ ก็มีวอลุ่มเข้ามา สองล้านมีการซื้อซื้อมากกว่าการขายเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ จะดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าเขาสามารถผลิต อะไรบางอย่างที่สามารถช่วยยับยั้ง โควิด สิบเก้า ได้นะ ทองคำก็ลงนะตัวนี้ก็ดูก่อนนะครับว่าถ้าจะลงยังไงนะครับ จับตาตัวนี้นะ President Bakery จับตาไว้นะครับ รอจับตาดูดีๆนะครับ ทีนี้เราจะมา ดู หุ้นที่มีพื้นฐานดีๆเนี่ย พี อี ratio ยี่สิบปีนะฮะ มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง กำไรมากกว่าหนึ่ง Market Cap มากกว่า สามพัน ล้าน ได้ไหมครับ สาม สามหมื่นล้านนะ เอาสองร้อยแล้วกัน มีเปอร์เซ็นต์เชงมากกว่าหนึ่งนะครับ มี เอ ดี เอ็กซ์ มากกว่า สี่สิบนะ อันนี้แค่คร่าวๆนะ ใส่เข้าไปในคำว่า สวยหรูดูฉลุย นี่นะ สแกน เอาตัวไหนดี ท็อป โอ้โห ท็อปนี่ ไม่ธรรมดานะฮะ ลงต่ำตามเซ็ต ก็ดีตัวตามเซ็ตก็ถือว่าโอเคเนี่ย มีการซื้อมากกว่าการขายเนี่ยวันนี้ก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ ท็อป ไทยออยล์นะครับ ราคาต่ำๆ พี อาร์ เอ็ม ลงซื้อขึ้นขายนะครับหุ้นพวกนี้นะ สแกนมาให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะ ลงซื้อขึ้นขายนะฮะ อย่าลืมนะครับลงซื้อขึ้นขายทำกำไร ได้กำไรที่เราพอใจนะครับ โอเคตัวนี้ บี แลน มีโอกาสดีนะครับ บี แลน ราคาต่ำที่สุดตรงนี้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นช่วงดีตัวนะครับ แล้วก็มี C wave นี้ อยู่เหนือเส้น V line นะครับถือว่าดีนะครับ ที ที เอ มีคำสั่งซื้อตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับถือว่าดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเขียวสีเขียวนะ แดงมาก็มาเขียวตรงนี้พาราโบลิกรองรับ มีปริมาณมีปริมาณการซื้อขาย หนาแน่นพอประมาณนะครับ ก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ นี่หุ้นแนวนี้เนี่ย ลงมาติด ฟอร์นะ หรือลงต่ำสุด แล้วก็ มีเล้งก็คือ ต่ำสุด สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ สูงสุด สิบเก้าจุดเจ็ด ก็มีระยะทำกำไรอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับ เราดูข่าวเสร็จนะ ดูข่าวเสร็จแล้วก็มาดู ตลาดนะครับ ติดตามข่าวแล้วก็มาดูตลาดแล้วก็ วิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวนะครับ ทำกำไรรายวันนะ ปรับเวลาซื้อขายขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ของเมื่อวานครับ นะครับดูข่าวแล้วเราก็มาลงทุน ดูข่าวแล้วเราก็มาลงทุน ลงทุนไปก็ดูข่าวไปนะครับ ทำไมถึงสำคัญนี่นะครับประเด็นคือแค่นี้นะ ก็ยังไงก็อยู่แค่นี้นะครับก็ขอให้ ทุกท่านโชคดี จับใจความสำคัญ สร้าง mindset ให้เป็น ถือเงินสดไว้มากที่สุด ลงทุนได้ ก็ถอนกำไรได้นะครับ โชคดีทุกคน กรุณากดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ